ใส่จะไล่ไล่แค่โอ้โหไฟ ส่งงานหน่อยครับ ส่งงานหน่อย แบตเหลือนิดเดียว ไม่รู้ว่า จะ ได้ไลฟ์จบหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวเราจะส่งงานนะครับ Vios All New Vios Auto นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับว่า ดูนิดนึงว่า ทำไม เวลาลูกค้าจะทำ NA เนี่ยแล้วทำไมน้าแจ่มเนี่ยชอบยุให้ติดเทอร์โบอะไรแบบเนี้ย นะครับ NA เนี่ยทำมันก็แรงครับเพียงแต่ว่าการที่จะทำ NA ให้แรงจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดเยอะนะครับ อ่ะเราตั้งคำถามตัวเราเองไว้ในใจก่อนนะครับว่าเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ย หรือเครื่องทำฝาเปลี่ยนลูกเพิ่มกำลังอัดใส่กล่องเนี่ยคุณคิดว่าม้าเนี่ยจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยว ไม่รู้ว่าไลฟ์จบป่ะนะอ่ะเรามาดูคลิปนี้ ผมจะบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ติดเทอร์โบนี่ ไม่ได้แพงเลย เป็นชุดเทอร์โบมือสองนะครับที่ ถอดออกจากรถอีกคันหนึ่งแล้วก็ลูกค้าซื้อต่อเป็นเทอร์โบ เอช เค เอส ลูก ประมาณเทอร์โบ ที อาร์ ดี อ่ะ ไม่ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยตอนหลังว่าคันนี้กี่แรงม้านะครับไส้เดิม นะฮะ ตั้งคำถามไว้ตัวเองดูก่อนว่า ทำ NA หรือทั้งตัว ได้ม้ากี่ตัวแล้ววิ่งแบบไหนกับเกียร์ออโต้ อ่ะเดี๋ยวมาดู มาดู เกียร์ออโต้เซ็ตเทอร์โบแบบแบบราคาถูก ไม่แพง แต่ของไม่มีแล้วนะ จริงๆของมันแพงแหละแต่มันเป็นมือสองแล้วมันก็แบบชุด kit น่ะเล็กๆเอาเป็นว่าแรงน้อยกว่าเทอร์โบผมอะ แต่ลองดูว่าวิ่งแบบไหนอ่ะลองดูนะ ออโต้นะเกียร์ D นี่แหละอ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทายว่า คันนี้กี่ม้า โอ้ยช่วงล่างเว้ยเฮ้ย โอ้ยแผ่นใต้ท้องหลุด ฮ่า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  อ่ะ แผ่นใต้ท้องหลุดซะแล้วบอกคุณ นะเป็นไง เสียงเงียบๆอ่ะ นะ กด ปื๊ด เรียกเป็นมา อ่ะ เรามาทายกันว่าคันนี้ กี่แรงม้า ผมใบ้ให้นิดหนึ่งว่าม้าน้อยกว่าเทอร์โบ AZC เทอร์โบก็ลูกเล็กกว่า ผมกำลังเปรียบเทียบว่า แรงม้าเทอร์โบกับ NA เนี่ยมันเป็นยังไง นะ เนี่ยเทอร์โบปุ๊บ มันดีตรงนี้ครับเรียก torque ฟึด เกียร์ออโต้ ที่เราได้ยินเสียงต้านลมนั่นคือแผ่นใต้ท้องนะครับ โอ้โห มีรถครับ มีรถเราก็จะไม่จี้เข้าไป นะ ขับผิวๆอ่ะขับช้านุ่มๆแอร์เย็นชุ่มฉ่ำ เสียงก็ไม่ได้ดังถ้อยเสียก็ไม่ต้องแป๊ดแป๊ดแป๊ด ไม่ต้องปูดแป๊ดอ่ะนึกออกไหม นุ่มๆเนี่ยผมแตะเปอร์เซ็นต์คันเร่งเนี่ยนิดเดียว ออกไหม อ่าแซงออกจากจังหวัดขับอยู่ความเร็วประมาณนี้อยากเร่งแซงสิบล้อเอากด นะ โอ้ยมึงจะลากพื้นไปไหน ลุยให้หลุดไปเลยแล้วกันนะแผ่นใต้ท้องเนี่ย อ่ะ นะ โอ้โห เนี่ย ข้อดีของเทอร์โบมันดีอย่างนี้ครับก็คือว่า แรงบิดมันเยอะ แล้วแรงบิดเนี่ยมันจะไม่เหมือน NA ก็ตรงที่ว่า torque มันกว้าง power band มันกว้าง คือเรียกเมื่อไหร่ก็มานะครับ เนี่ย นะ อ่ะเดี๋ยวหาที่ยึดก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะคุยกันนิดนึง โอ้ยยึดยากเหลือเกินโทรศัพท์ อืม ยึดไม่ อืม ยึดยากเหลือเกินแน่นเหลือเกิน อ่ะ โอ้โหไฟลืมไป อ่ะ เย็นๆ อ่ะคิดว่า ม้าประมาณเอ้ยวิ่งประมาณเนี้ย ม้าเท่าไหร่ นะครับ ผมเฉลยให้ รถคันนี้เนี่ย Turbo เอช เค เอส มือสองนะครับ แล้วก็ถอดจากรถอีกคันหนึ่งทีนี้เราก็ เอามาใส่รถคันนี้แล้วก็ปรับปรุงท่อทางเดินอากาศใหม่เดินใหม่นิดหน่อยให้มันดู smooth ขึ้นนะครับ ร้อยสามสิบกว่าม้าเอง แต่ถ้าใครเคยขับ NA เราจะเห็นว่า ร้อยสามสิบกว่าม้าเนี่ย กับเกียร์ออโต้เนี่ย ไม่ได้แบบนี้นะ นึกออกไหม มันไม่ได้แบบนี้นะ เพราะนั้น ผมก็เลยอยากจะบอกว่าแรงม้าของ NA กับแรงม้าของเทอร์โบนะครับ มันต่างกัน ด้วย power band ที่มันกว้างและที่สำคัญสิ่งที่ คนไม่ค่อยสนใจก็คือแรงบิด นะครับ แรงบิดเนี่ยมันสำคัญตรงเนี้ยก็คือว่ามันทำให้รถขับสนุก เขาเรียกว่ามีกำลัง นะครับ นะฮะ มีกำลัง นะครับ มันร้อยสามสิบกว่าม้าก็จริงแต่แรงบิดเนี่ย สองร้อยกว่าสองร้อยนิดๆนะครับ นะครับมันประมาณนี้เพราะฉะนั้น ก็อยากทำความเข้าใจว่าเออบางทีทำไมเวลาคุยกับน้าแจ่มน้าแจ่มบอกว่าเฮ้ยเทอร์โบมันง่ายกว่ามันง่ายกว่าคือว่าเราจ่ายในงบประมาณที่ พอๆกันแต่เครื่องเราเนี่ยยังไม่ทันได้รื้อเลย เครื่องยังเป็น standard อยู่ ถ้าเรารื้อเครื่องทำไส้ในที่ให้ มันแข็งแรงมันก็จะแรงยิ่งกว่านี้เข้าไปอีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราอย่าสนใจแต่เพียงแรงม้าเราสนใจแรงบิดด้วย torque ด้วยเหมือนรถดีเซลอ่ะกดเป็นมากดเป็นมาเพราะมันเอาไว้ขนของ พอเอามาซิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเรียกปุ๊บก็คือมาเรียกปุ๊บก็คือมา เนี่ยมันดีอย่างนี้นะครับ คันนี้เนี่ยผมบอกเลยเทอร์โบลูกเล็กๆจูนไปเนี่ยร้อยสามสิบกว่าม้า torque สองร้อยสี่ นะครับเดี๋ยวผมลงกราฟให้ดู ขับมันมาก เขาเรียกว่าขับกำลังสนุกแต่ถ้า จะเอาไปแบบชุดใหญ่คือไอเทอร์โบที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้ สำหรับคนที่ต้องการอะไรที่แบบ แค่พอใช้งานเนี่ย หรือว่าสงสัยว่า ร้อยสามสิบม้า NA NA ทำลูกทำฝาโอ้โหคุยฟุ้งกันชุดใหญ่หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ย ร้อยห้าสิบตัว ร้อยห้าสิบตัวของ NA Auto เนี่ย แม่งทำทั้งเครื่องนะ เปลี่ยนลงเปลี่ยนลูกทำฝาแยงชิบหายวายวอดหมดสารพัดสูตรจ่ายไปไม่รู้กี่หมื่น นั่นคือทำทั้งตัว นะครับ นะครับทีนี้เนี่ย ไอเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เอาของแปะแปะแปะไปนอกเครื่องเอง ถ้าทำในเครื่องด้วยก็แรงกว่านี้อีกเยอะนะครับลองดูผมแค่ลงให้ดูเป็น หาอะไรนิดนึงทำความเข้าใจในสำหรับคนที่สงสัยเรื่องแรงม้า นะครับ ผมว่า แม่งขับดีนะประมาณนี้ขับดีเลยใช้ได้เลย ม้าน้อยมาก <laughs> แต่ก็ โอเคนะ มือสองจ่ายน้อยด้วยเจ้าของรถ <laughs> ชุดนี้โคตรถูกอ่ะ ขายไปสองหมื่นกว่าบาท นะครับ แล้วก็ มาแปลงเรื่องธงเรื่องท่ออินเตอร์จัดทำใหม่ให้มันสวยงามกว่าที่เจ้าของเก่าเขาทำมา เดี๋ยวเจ้าของมารับรถก็น่าจะ happy ending นะฮะโอเคเนาะ ไปดีกว่าส่งงานหนึ่งคันครับรอบค่ำ Vios Turbo เล็กๆม้าไม่เยอะแต่ขับสนุกใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ใครชอบ ก็แชร์ไปให้เพื่อนดูก็ได้นะฮะ ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปให้มันแบบสวยงามเนาะงานเยอะ <laughs> โอเคนะ บ๊ายบายโชคอะไรครับไม่รู้ว่ะ นุ่มเหลือเกินจะจะบินเอาอ่ะ นะฮะจะบินเอานะครับ เออคอมเมนต์อวยเวอร์มาอีกแล้ววินชิตเนี่ยเอ๊ะชื่อนี้ผมเคยลบทิ้งไปยังวะ หน้าแมวนี่ไข่วะเนี่ย ฮะ หน้าแมวนี่ไข่วะ คือบางทีชมผมเนี่ย ขอให้มันดูจริงใจนิดนึงนะครับ ถ้าชมแบบ over acting เกินไปเนี่ยก็อย่าพิมพ์ดีกว่าดูไปสนุกสนุกหรือจะดูไปขำไปดูไปทุเรศไปไม่ศรัทธาก็แล้วแต่นะครับ แผ่นใต้ท้องเอาออกเลยไหมครับ ไม่ดีแผ่นใต้ท้องเนี่ยมันเป็นเรื่องของ aerodynamic ด้วยครับนะครับ นะครับ มันเป็นเรื่องของ aerodynamic ด้วยนะฮะ เอาออกไม่ดีหรอกนะครับผม ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายส่งงานก่อนหนึ่งคันครับ เออ อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่ง test รถนะครับ สังเกตเนี่ยผมจอดอยู่เนี่ยมีรถผ่านไปไม่เกินสองคันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะ test รถหรือขับรถเร็วๆเนี่ยนะฮะ ขอให้อยู่ในถนนที่ มันไม่มีรถนะครับ อย่าให้ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับอันนี้ผมฝากหนึ่งเรื่องนะฮะ เนาะ โอเค พักกลางขยะยังเลยเดี๋ยวดิขอเวลาก่อนขอทำงานหน้าร้านก่อน ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะฮะนะครับมิตซูแอททาดติดเทอร์โบเลยครับผมเคยติดมีหลาดไปหลายคันแล้วครับนะฮะ สวัสดีจ้า